ยินดีต้อนรับสู่ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 ค่ะ วันนี้มาแนะนำสินค้าหนึ่งในอุปกรณ์เครื่องตั้งศาลพระภูมิศาลตายายนั่นก็คือพวงมาลัยนั่นเองค่ะ แบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ มีแบบพวงมาลัยดาวเรืองแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบ 7 สีพลาสติกค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องขนาดและราคาดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ สินค้าพวงมาลัยเขาจะบรรจุในถุงพลาสติกแยกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วขนาดที่ติดอยู่ที่หน้าถุง เช่นขนาด 50 เซนติเมตร เมื่อกางออกมาจะเท่ากับ 1 เมตรนะคะ หรือว่า 100 เซนติเมตรนั่นเอง เพราะว่าเขาจะนับขนาดที่พับครึ่งนะคะหรืออย่างเช่นอันนี้ค่ะ 75 เซนติเมตร ถ้ากางออกมาก็อยู่ที่เมตรครึ่งนะคะ หรือว่า 150 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เผื่อลูกค้าที่เลือกในเว็บไซต์นะคะ จะได้ไม่งงเรื่องของการเลือกขนาดพวงมาลัยค่ะ แล้วก็มาดูประเภทนะคะ มีหลายแบบเลยค่ะ หลักๆก็มีแบบกลมๆ แบบนี้กลมๆ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวงเล็กๆนะคะ สำหรับไว้ประดับที่จั่วนะคะ หรือว่าเป็นมาลัยข้อพระกรของพระพรหมก็ได้นะคะ หรือว่าจะวางศาลตายายวางหน้าพระพุทธรูปก็ได้นะคะ ถ้าขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปมันจะเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ เรียกว่ามาลัยสองชายนะคะ หรือว่ามาลัยสายแล้วแต่ลูกค้าเรียกนะคะ และก็มีรุ่นโบทองก็มีนะคะ บางคนจะไปแขวนกรอบรูปค่ะ หรือว่าประดับศาลก็ได้นะคะ มาดูส่วนของขนาดบ้างนะคะ ขนาดของดอกความฟูของดอกที่เอามาร้อยนะคะ มีแบบดอกเล็กแล้วก็ดอกใหญ่ค่ะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ดอกเล็กมันก็จะเห็นแบบได้ทั่วไปนะคะ ดอกมันจะเล็กหน่อย ส่วนดอกใหญ่มันก็จะฟูขึ้นมามากกว่านะคะ เหมาะสำหรับศาลขนาดใหญ่ ศาลพระพรหมแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนชอบดอกใหญ่ๆ เขาก็ซื้อแบบนี้นะคะ ประดับได้ทุกแบบเลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องสีบ้างนะคะ สีพิเศษเพิ่มเติมก็มีพวกสีแดงก็มีค่ะ แล้วก็งานสั่งทำพิเศษ เขาเรียกมาลัยข้อบานไม่รู้โรย ที่ประดับเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พามาดูมาลัย7สีนะคะ ทำจากพลาสติกค่ะ ข้างล่างก็จะร้อยเป็นดอกรักแล้วก็กุหลาบนะคะ หรือบางรุ่นก็เป็นดาวเรืองเหลืองแล้วแต่รุ่นนะคะ ดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บนะคะ มีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกค่ะ มีทั้งแบบเป็นโบชมพูโบทองก็มีนะคะ แล้วก็ถ้าแบบยาวๆก็เป็นมาลัยสายเช่นกันค่ะ เหมือนลักษณะคล้ายๆแบบดาวเรืองเลยนะคะ เพียงแต่ต่างกันที่วัสดุที่มาร้อยค่ะ ข้อแนะนำในการเลือกซื้อพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าควรจะวัดขนาดมาก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีขายหน้าร้านจะเจอประจำเลยนะคะ คือลูกค้าที่ไม่ได้วัดมาบางทีกะด้วยสายตาแล้วจะหยิบไม่ถูกเลยค่ะ ทำให้เวลากลับไปที่บ้านนะคะ พอไปวางศาลก็ไม่สวยงามเหมือนกับรุ่นเดิมที่เคยซื้อไปนะคะ ทางที่ชัวร์ที่สุดนะคะ ก็คือแนะนำว่าก่อนมาซื้อที่ร้านนะคะ วัดขนาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาถูกใจแล้วก็สวยงามแล้วก็พอดีเหมาะสมตามที่เคยประดับไว้นะคะ จะได้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ นอกจากนี้ก็ควรจะวัดผ้าสีมาด้วยนะคะ ว่าจะเอากี่เมตร ของเดิมใช้กี่เมตร วัดมาให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อเวลาซื้อจะได้สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ ร้านสะพานบุญขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจสินค้าและอุดหนุนกันนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถสั่งกันได้ที่ไลน์ร้านนะคะ แอดมาตามนี้นะคะ ไลน์แอดร้านค่ะ แอดก่อนนะคะ @saphanboon109 ค่ะ นอกจากนี้ก็มีมาลัยสงกรานต์ด้วยนะคะ มาลัยฮาวาย ทักกันได้เลยนะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญนะคะ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีสินค้าอะไรสวยๆ เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปมาฝากทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ